อืม เอาเนื้อความกัน ส่วนใหญ่ปลาที่แซ่บก็คือเนื้อหมองทองครับพี่น้อง นี่ถือว่าถือว่าเป็นเทื่อแรกคือกันเนี่ย ที่ได้กินปลาบ้าเนี่ย เพื่อนเตี้ยเพิ่นบอกว่าซื้อปลาบ้านะครับผมก็เลย บ่งว่าแม่นบ่พี่น้องว่าปลาหยังซั่น อืม ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกคนนะครับพอกับผมอิแอบแซบ ได้ปลาบ้าพี่น้อง <laughs> หนึ่งปลาบ้าครับปลาจากเมืองแก้วปลาสดนะครับร้านเสียเต๋หมูผมเองครับเพื่อนเต๋เพื่อนเต๋เพื่อนเต๋ส่งมาให้พี่น้องเอามาหนึ่ง โอ้หนึ่งปลาบ้าปลาบ้าเป็นปลาน้ำจืดพี่น้อง คล้ายๆปลาจอกบ่ ผมเพิ่งเคยได้ ได้หูซื้อกันนะปลาบ้าหนึ่งปลาบ้ามากับข้าวเหนียวกับแจ่วปลาแดกแจ่วแบบพริกขั่ว มาครับมึงตัวใหม่ข้างหลังพี่น้องมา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  เทื่อแรกคือกันล่ะ เห็นเสียเต๋เพิ่นว่าปลาบานะครับเมืองแก้วปลาสดเด้อท่านผู้ใดอยากกินกับผม ลองถักเพิ่นไปมีปลาหลากหลายชนิดพี่น้องเอ้า มื้อนี้ก็กินกับปลาบาก็เอา น้ำแดงๆหน่อยจักหน่อย เอาขออนุญาตครับขออนุญาตแก่ข้าวด้วย เอ้ย เป็นปลาน้ำจืดพี่น้องมามา เพื่อนเต๋เพิ่นว่าอ๋อมีปลาบาไปกินได้ เอ้า ปลาบาเป็นไงเนาะเทื่อแรกเอามาหนึ่ง โอ้ย ปลาคือคนเนอจิบาไปเนี่ยเอ้า มึงอู้เหนื่อยไหม คุยคุยคุยเลยคุยเลย อืม อืม
ค่ะ
อืม บหลุม อืม อืม เสร็จแล้วเนี่ย ทำยังไงผลเอาไหมไหม เป็นสันๆพี่น้อง อืมครับผม อืม เป็นห่วงกันแมงวันนี่แหละ
ผึ้ง ผึ้ง
อืมพึ่ง เห็น เสียเต๋เพิ่นว่า นั่นเพิ่นว่าปลาบาเด้อพี่น้อง เป็นปลาน้ำจืด ขอบคุณเพื่อนเต๋เด้อเมืองแก้วปลาสดเมืองอู ผมเอามาหนึ่งมึง นี่นี่ กุยกับแก้วโอ้ อืมแก้วพริกขวดด้วยนี่ อืม โอ้บินหวันเลยสวนสนาม อืม อืม หอม หอมดอก คุยกับเจ้าเนี่ย อืม อืม กากมีจ้ะ อืม อืมจับพี่น้องพี่น้องลองพร้อมนะ อืมปึ่งหลายครับ อืม ขวดใส่หอม อืม อืม กินเป็นน้ำฝอนไปน้ำ <laughs> ผัก อืมมึงอย่างยังขาว ขยักผู้ใดอยากได้กินคือผมเด้อ มันจากประสดอยู่รัตนบุรีนี่แหละ ของเสียเตหรือเพื่อนเตผมเนี่ย ทักเขาไปหาเพื่อนไหนได้อพี่น้อง โอ้ อืม อืม กินเป็นน้ำฝอนไปนะ แซ่บสู้ผักเลยไหม อืม อืม ดีไปดีแหละพี่น้อง อย่าเจือ โอ้เหนือจังแซ่บนะ แต่ว่า มันจะเป็นพันธุ์เดียวกับพวกปลาจอบวะเนื้อแม่บ้าน
บ่รู้
ปลาตะเพียนพวกนี้เนาะ กลางมันก็จะมีไข่ๆกันเจ้า
เกล็ดเกล็ดมันใหญ่ใหญ่
อืม จะเพิ่นว่าปลาบ่า
เราคือเข้าใจว่าเป็นปลาจน
อืม ประมาณ คนกินก็จะเริ่มบ้าแล้ว พี่น้องหลาย
ผึ้งมาตอมดอกไม้
อืม พี่น้องบินสวนสนาม
ให้พี่น้องเพิ่นช่วยไล่
อืม กินเป็นน้ำฝนเป็นน้ำ อืม เอาเนื้อมันความกัน ส่วนใหญ่ปลาที่แซ่บก็คือเนื้อหมองทองเด้อพี่น้อง
ฟองยัดตะไคร่
ทองงัดตะไคร้บ่ นี่ถือว่าถือว่าเป็นเทื่อแรกคือกันเนี่ย ที่ได้กินปลาบาเนี่ย เพื่อนเตี้ยเพิ่นบอกว่าซื้อปลาบานะครับผมก็เลย บ่งว่าแม่นบ่พี่น้องว่าปลาหยังซั่น อืม อืม เอ้า <laughs> มวนพี่น้อง จะเป็นน้ำฝอนไปน้ำ อู้เนื้อตรงของมันยังแซ่บนะอย่างมัน กลางบ่มีเนาะ โอ้ พี่น้องหลายมื้อนี้กินเป็นน้ำฝอนไปน้ำ อืม อืม เอา อืม ลืมฝอน มึงคุยปลาแดก โอ้ ปลาแดกแจวได้นี่มันเป็นปน บ่ฟ้อนบ่ได้พี่น้องหลาย อืม
มีตัวนกด้วยเนี่ย
อืม จะแซ่บดีไหม อืม มาตะกล้อง ฟ้อนใส่กัน โอ้โห ฟ้อนแซ่บฟ้อนนวดเถอะเนาะ อืมประคมเนี่ย
มื้อนี้วันพฤหัส
นึ่งอย่างมัน อืม บ่ได้บาดได้ปลาด้วยบัดนี้ อืม
รอบหน้าหมุงมากลาง
หมูมากลางเลยบ่ อืมถือว่าปนแล้วแบบ อืม อืม
อยู่ที่ชายแดน
อืม เอาพี่น้อง แขกหลายแขกหลาย บนต้นฟัน อืม โอ้มันนี่ ต้องก่อนอื่นต้องขอบคุณ เสียเตนะครับหรือว่าเพื่อนเต เจ้าของร้านเมืองแก้วปลาสดนะครับ อืม ครับ ก่อนอื่นต้องขอบคุณเพื่อนเตนะครับเพื่อนเตเจ้าของร้าน เมืองแก้วปลาสดนะครับที่ ฝากให้เพื่อนหยุยเอามาให้นะครับเป็นทุนซื้อปลาบ่า นะครับปลาบ่าเป็นปลาน้ำจืด ปลาน้ำมูลน้ำซีเฮานี่แหละ เพิ่งเคยกินเทื่อแรกกัน ครับถ้าสนใจพี่น้องอยากอยากกินก็ลองทักเข้าไปในเฟซบุ๊กของโกเมนดูช็อปนะครับหรือว่าทักเข้าไปในเพจของ เมืองแก้วปลาสดนะครับอยู่รัตนบุรีเนี่ยแต่คนรัตนบุรีก็ อยู่หลังเทศบาลนะครับ มันจะมีร้านขายอยู่นั่น ลองแวะเวียนเข้าไปเมือง ครับเอ้า มื้อนี้ป้าบ้าคนกับบ้าได้ฟ้อนได้มื้อนี้ <laughs> แต่ว่าแซ่บครับหนึ่งหนึ่งแซ่บแจ่วเข้ากันเลย ครับอ่ะ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ สิสรรหา ต้นเทือแรกได้ผมก็สิสรรหา คือปลานี่ผมกับพึ่งหูว่ามันมีคำว่าปลาบาทนะครับสิสรรหาพวกนี้แหละซื้อแปลกๆตัวปลาแปลกๆมาสู่พี่น้องนะครับ เอาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก่อนฟ้อนไปน้ำ พี่น้องหลายลาไปกับการฟ้อนนี่แหละขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ ผุ่นโอ้ย